สวัสดีครับ บ้านองุ่นสวรรยามาแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ มาดูสวนองุ่นนะครับ มาดูสวนองุ่นนะครับช่วงนี้ก็ แมลงกำลังลงแต่ว่าของเราไม่ลงนะฮะอันนี้เป็นสวนองุ่น สาขา2นะฮะที่ร้อยเอ็ดนะฮะโอ้ต้นสวยงามมากเลยครับ ต้นกำลังสวยงามนะฮะสมบูรณ์เต็มที่นะอันนี้คือสมบูรณ์นะฮะ อันนี้สมบูรณ์นะครับผม สมบูรณ์เต็มที่นะฮะนี่ สมบูรณ์สวยงามมากเลยเท่ากันหมดเลยนะฮะ นี่นะฮะผมแดดร้อนนะฮะแดดร้อนร้อนนะฮะอากาศก็ร้อนอบอ้าวนะฮะสมบูรณ์เต็มที่เลยนะฮะ สวยงามนะครับผม นี่ ดูแต่ละต้นแต่ละใบนะฮะ ดูสำรวจแต่ละต้นแต่ละใบนะฮะ ยอดกำลังเดินครับ ยอดเดินดีเลยนะฮะยอดเดินดีมากเลยนะฮะ แต่ละต้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือทุกต้นจะเป็นเหมือนกันหมดนะฮะโรงนี้ เป็น S48 นะฮะ S48 ซึ่งเป็น สาขา2นะฮะที่อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็โรงนี้นะครับ ดูช่วงนี้อันนี้องุ่น กุมภามีนานะฮะ2 เดือนฮะอันนี้องุ่น14 กุมภา14 มีนา1 เดือน14 มีนา14 เมษายนนี่2 เดือนฮะดู องุ่นลงปลูก2 เดือนฮะสวยงาม ท่วมหัวนะครับผม โอ้โหนี่ตอนคืนครับค่ำๆพอดี ก็ไม่อยากจะเปิดไฟนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวแมลงลงนะฮะแมลงแมงกินูนนะครับผม ก็เลยมาส่องดูนะฮะปรากฏว่าไม่มีสักตัวนะฮะ แมงกินูนไม่มีครับผม นี่เป็นองุ่น สาขา2นะที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ก็โรงนี้ก็ถือว่าโอเคทำได้สวยงามดีมากนะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับผม ขอบคุณมากๆนะฮะ เดี๋ยวจะส่องให้ดูไฟตอนกลางคืนนะฮะนู่นนู่นนู่น ดูนะฮะ นี่ อันนี้เป็น S48 นะฮะ อันนี้เป็น S48 ทั้งโรงเลยครับผม สวยงามมากเลยฮะใบสมบูรณ์ดีนะฮะใบสมบูรณ์ดี ใบสมบูรณ์ดีนะฮะมีแต่ใบใหญ่ๆนะฮะดูสมบูรณ์ดีมากเลยฮะ แบบนี้ก็โอเคแล้วก็ไปได้สวยฮะ แบบนี้นะครับ บ้านองุ่นสวรรยานะครับผมสาขา201นะฮะอันนี้ที่บ้านร้อยเอ็ดนะครับ นี่ นี่นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับผมหรือว่าใครที่อยากจะถามเรื่ององุ่นนะฮะเรื่องอะไรกับเรื่ององุ่นเกี่ยวกับเรื่ององุ่นก็ยินดีนะครับผมยินดีเลยนะครับผมคอมเมนต์ไว้นะฮะก็นะครับจะตอบคำถามให้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมใครมีปัญหาเรื่ององุ่นก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับผมกับบ้านองุ่นสวรรยานะครับผมครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ